คือทำมา
หนูทำเมนูนี้แบบว่าหนูโคตรรักเมนูเนี้ย
ก็คือในนี้มีอะไรบ้างนะครับ
มี เอ่อ ลาซานญ่าอบชีส มีเอ่อ สวย มีน้ำพริก
อะไรอะไรอะไร อะไรสวยนะ
มีข้าวสวย
อ่า
มีน้ำพริกนรก แล้วก็เดี๋ยวใส่เป็นไข่ลวก แล้วก็ไก่เข้าไป
คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับเป็นยังไง
ก็อร่อยดี ไม่กิน
เออก็ดี
นั่นแน่บก
อะไรอะไร
อึ๊บโอเค
อะไร
แล้ว มาใส่ไข่กันดีกว่า มันจะเลี่ยนไหมวะ ใส่ดีไหม
ไม่ ใส่เถอะ
กดหนึ่งเพื่อใส่ กดสองไม่ใส่
หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง
โอเค ไม่ใส่เนาะ
อ้าวเออแล้วจะซื้อมาทำไมวะ
นั่นนี่ซื้อมาแล้วเพราะฉะนั้นแดกกันดีกว่าค่ะ
นี่ครับคนดูเอ้ยโอ้โห
นี่สวยงาม
สุดยอดอ่า
โอ้ย
ไงต่ออ้าว ก็คือ
จิ้ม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 
โห
คลุกให้เข้ากัน
ถ้าเป็นผู้รู้นะคอมเมนต์ให้ดูหน่อยนะว่าแบบลาซานญ่ามันกินกับข้าวได้หรือเปล่าผมอยากรู้จริง
มัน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 เป็นสูตรเซเว่นสูตรเชเว่น you know สูตรเชเว่นอะ I love this menu มากแบบ when when I อยู่บ้าน alone อะ แบบว่า I want to cook อะ but I can do anything อะ I can cook ไข่เจียวออไข่เอาหรือแบบ มาม่าก็ไม่อร่อยอะ I ก็จะสั่งอันเนี้ยแล้วก็เอามาคลุกกันอร่อยสุดแล้วอะ
ๆก็อย่าลืมไปทำตามมันนะครับ
เพื่อนบอกมาอีกทีมั้งไม่ได้เพื่อนแนะนำให้กินไปกิน นี่กินกับกาโตะนะใส่กาโตะนี่เปิดกาโตะก็ใส่ลงไปใส่ลงไป
ก็ ยาว <laughs> ชอบกัดตกอะไรขนาดนั้นวะ
อร่อยไง
เออโอเค
วันนี้หนูกินกาโตะไปยังไม่นับอันเนี้ยหนูกินไปสี่ขวดแหละนี่ขวดที่ห้าแล้วก็หกมากินกันดีกว่า หนูจะอ้วกเลยว่ะ
ก็คือให้เมนูนี้เท่าไหร่ครับ
เออ นี่ เจ็ดเต็มสิบ เพราะว่าจริงๆอ่ะ มันแบบไม่ได้มีรสชาติที่แบบว่าแบบอร่อยขนาด ขนาดที่ว่าแบบ โคตรจะอร่อยมันแค่ว่าแบบพอกินได้แบบทุกวัน อะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นอาหารที่แบบว่า กินได้ไม่เบื่อแต่มันไม่ได้อร่อยขนาดนั้นอะแล้วก็มันเลี่ยนด้วยอ่ะ ไม่เห็นนะคะ
เฮ้ย
อร่อยมาก
กางเกงลายช้าง อยากจะบอกอะไรกับคนดูเป็นงานทิ้งท้ายไหมครับ
เออเอมเออคนดูก็อุ้ยเฮียแมลงเข้าข้าวแป๊บนึง
อ่า
แมลงเข้าข้าว
ก็คนดูก็มาแรงเข้าๆนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
เฮ้ย
อ๋อ <laughs> อะไรอะไร
ก็ก็ ถูกเคี้ยวอะไรไปวะ เออไม่ใช่เออ
เขียวมา มาแรงอ่ะ
เอ้ย ก็นะคะ อืมก็บ๊ายบายเย้
โอเคเออ นั่นแหละบ๊ายบายเย่
<chuckles>
แล้วเจอกันครับเจอกันคลิปหน้าครับจุ๊บจุ๊บ